Airport Emergency Planning การวางแผนฉุกเฉินของท่าอากาศยานลำปาง หน้าที่ ความรับผิดชอบ วางแผนกำหนดมาตรการการดับเพลิงและกู้ภัยของอากาศยานที่เกิดเหตุ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องการดับเพลิงและกู้ภัย ให้คำแนะนำส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการดับเพลิงและกู้ภัย ควบคุมตรวจสอบ กำกับดูแลปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามมาตรฐานด้านการป้องกันอัคคีภัย ฝึกอบรมพนักงานที่ปฏิบัติงานสายดับเพลิงและกู้ภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยและดับเพลิงท่าอากาศยานลำปาง ทำการฝึกซ้อมแผนฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่กู้ภัยและดับเพลิงท่าอากาศยานลำปาง กรณีอากาศยานไหลออกนอกทางวิ่ง โดยฝึกซ้อมสถานการณ์ที่เกิดเหตุบนโต๊ะ Tabletop และฝึกซ้อมสถานการณ์ในพื้นที่เกิดเหตุ เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความพร้อมในการปฏิบัติงานในสถานการณ์จริง และเป็นไปตามมาตรฐานด้านความปลอดภัยของการดับเพลิงท่าอากาศยาน เจ้าหน้าที่กู้ภัยและดับเพลิงท่าอากาศยานลำปาง ตรวจสอบอุปกรณ์เพื่อความเตรียมพร้อมในการปฏิบัติงาน เจ้าหน้าที่กู้ภัยและดับเพลิงท่าอากาศยานลำปาง ตรวจสอบรถดับเพลิง อุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อเตรียมความพร้อมเมื่อเกิดเหตุสถานการณ์จริง เจ้าหน้าที่กู้ภัยและดับเพลิงท่าอากาศยานลำปาง ร่วมฝึกการใช้อุปกรณ์กู้ภัยในการอพยพผู้โดยสารออกจากท่าอากาศยานลำปางในกรณีฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่กู้ภัยและดับเพลิงท่าอากาศยานลำปาง ได้ฝึกการใช้อุปกรณ์กู้ภัยในการอพยพผู้โดยสารออกจากท่าอากาศยานลำปางในกรณีฉุกเฉิน โดยใช้เบาะลมช่วยชีวิตจากที่สูง พร้อมทั้งทำความเข้าใจในขั้นตอนการอพยพ เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความชำนาญ